สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอคอมเมนต์ของคนต่างชาติ โดยมีคนต่างชาติคนหนึ่งได้ตั้งคำถามว่า เมื่อเปรียบเทียบระหว่างไทยกับมาเลเซีย ประเทศไหนดีกว่ากัน เรามาลองฟังคอมเมนต์ของคนที่เข้ามาตอบกันดูนะคะ ซึ่งก็มีทั้งคนต่างชาติชาติอื่น รวมถึงคนไทยและคนมาเลเซียเอง ที่เข้ามาตอบว่าพวกเขาแต่ละคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับประเด็นนี้ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ คำถามนี้ขึ้นอยู่กับหัวข้อและความชอบส่วนตัวของแต่ละคน ฉันอยากจะแบ่งปันประสบการณ์การใช้ชีวิตทั้งการทำงานและการเดินทางในทั้งสองประเทศนี้ ฉันเป็นคนมาเลเซียและภรรยาของฉันเป็นคนไทย ฉันมีลูก3คน 2คนเกิดในประเทศไทยและ1คนเกิดในมาเลเซีย 1. ขนาดเศรษฐกิจ ไทยและมาเลเซียเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับ2และ3ในอาเซียน อ้างอิงจากขนาดเศรษฐกิจในการจัดอันดับโดย World Bank ขนาดเศรษฐกิจของไทย ใหญ่อยู่ในอันดับที่ 19 ของโลก ของมาเลเซียอันดับที่ 25 ของโลก 2. มาตรฐานการครองชีพ ค่อนข้างก้ำกึ่งในทั้งสองประเทศ เปรียบเทียบจากตัวฉันเองกับเพื่อนสนิทในเมืองไทย เราทั้งคู่มีงานเหมือนกัน และสามารถซื้อของเกือบทุกอย่างในชีวิตเหมือนกัน ทั้งบ้าน รถ ความบันเทิง วันหยุดและอื่นๆ 3. การศึกษา โรงเรียนของรัฐในมาเลเซีย สอนภาษาอังกฤษและภาษาอื่นนอกเหนือจากภาษาประจำชาติ โรงเรียนไทยไม่ค่อยเน้นภาษาอังกฤษ นับประสาอะไรกับภาษาที่3 เด็กมาเลเซียโดยเฉลี่ยมีความสามารถหลายภาษาในด้านนี้มากกว่า 4. การดูแลสุขภาพ ระบบการดูแลสุขภาพสาธารณะในทั้งสองประเทศได้รับการอุดหนุนจากรัฐบาล แต่สำหรับการรักษาพยาบาลส่วนตัว ฉันชอบเมืองไทย ที่ถูกกว่าและดีกว่า ฉันสามารถยืนยันสิ่งนี้ได้ เนื่องจากฉันเปรียบเทียบลูกๆของฉันที่เกิดในโรงพยาบาลเอกชนในประเทศไทย ลูกคนโต และโรงพยาบาลเอกชนของมาเลเซีย ลูกคนสุดท้อง ลูกคนที่สองของฉันเกิดที่โรงพยาบาลรัฐบาลในประเทศไทย มันถูกและเหนือความคาดหมายของฉัน เมื่อเทียบกับเรื่องราวที่ฉันได้ยินจากเพื่อนของฉันที่ใช้โรงพยาบาลของรัฐบาลในมาเลเซีย 5. การคมนาคม นอกเหนือจากการจราจรติดขัดในกรุงเทพแล้ว โครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งในประเทศไทยยังดีพอสมควร เมื่อเทียบกับมาเลเซีย ถนนสายหลักทุกสายที่เชื่อมระหว่างตัวเมืองในประเทศไทย เป็นช่องทางเดินรถคู่และไม่มีค่าผ่านทาง ในมาเลเซียต้องจ่ายค่าผ่านทาง ทางด่วน อีกทางเลือกหนึ่ง คือใช้ช่องทางเดินรถทางเดียวบนถนนสายหลัก การครอบคลุมทางรถไฟในประเทศไทย ครอบคลุมในประเทศไทยและให้บริการในเมืองใหญ่ๆทั้งหมด การเดินทางทางอากาศในทั้งสองประเทศค่อนข้างสะดวก 6. อาหาร เนื่องจากทั้งสองประเทศมีอาหารรสเลิศน่ารับประทาน ฉันเข้าใจว่าบางคนอาจมีความชอบที่แตกต่างกัน บางคนอาจจะชอบอาหารไทยมากกว่า หรืออาหารมาเลเซียมากกว่า ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน แต่ถ้ามีใครที่ไม่ชอบทั้งอาหารมาเลเซียและอาหารไทย อาจมีบางอย่างผิดปกติกับลิ้นสัมผัสรสชาติของพวกเขา 7. การช้อปปิ้งและการเดินทาง ทั้งสองประเทศมีสินค้าที่ราคาไม่แพง ฉันจะบอกว่าการต้อนรับและการบริการในประเทศไทยดีกว่ามาเลเซียนิดหน่อย 8. การสื่อสารกับคนในท้องถิ่น โดยทั่วไปแล้วชาวมาเลเซียจะพูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่าคนไทย แต่ในสถานที่ท่องเที่ยวมีคนไทยจำนวนมากสื่อสารภาษาอังกฤษและภาษาจีนกลางได้ 9. นโยบายของรัฐบาล รัฐบาลของประเทศไทยไม่มีเสถียรภาพในช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมา มีการรัฐประหารหลายครั้ง แต่เห็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยถูกโค่นล้ม ในขณะที่มาเลเซียมีการเลือกตั้งทั่วไป โดยมีการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งรัฐบาลครั้งล่าสุดในปี 2561 เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าประชาชนปฏิบัติตามระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง 10. คอร์รัปชัน มาเลเซียเคยเกือบแย่พอๆกับไทยในด้านนี้ แต่ด้วยรัฐบาลใหม่ของมาเลเซีย การคอร์รัปชันก็ลดลงและถูกควบคุมอย่างมาก 11. เสรีภาพในการพูดและสื่อ ปัจจุบันมาเลเซียมีเสรีภาพในการพูดและสื่อดีขึ้นมาก ในประเทศไทยมีน้อยลง คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์นี้เป็นคนมาเลเซียค่ะ มาตอบกลับว่า ฉันสามารถยืนยันข้อ 3 ได้ แม้ว่าฉันจะเกลียดการถูกบังคับให้เรียนภาษามาเลย์ภาษาจีน และภาษาอังกฤษเมื่อฉันยังเด็ก แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกขอบคุณที่ถูกบังคับให้เรียน เนื่องจากการพูดหลายภาษามีประโยชน์มาก เพราะมาเลเซียมีหลายกลุ่มชาติพันธุ์ คอมเมนต์ต่อมา อันนี้แปลก เพราะทั้งคู่ต่างกัน แต่ก็คล้ายกันมาก ทั้งสองประเทศเป็นประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีชายหาดที่ยอดเยี่ยม มีผู้คนที่ดี ในแง่ของการใช้ชีวิต ฉันจะบอกว่ามาเลเซียง่ายกว่า แต่ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพ ฉันจะเปรียบเทียบทั้งสองประเทศดังต่อไปนี้ ในด้านที่อยู่อาศัย กัวลาลัมเปอร์มีพื้นที่ใช้สอยที่ดีกว่า ในขณะที่กรุงเทพ ถ้าหากคุณมีคอนโดพื้นที่ 72 ตารางเมตร ถือว่าใหญ่ ในขณะที่กัวลาลัมเปอร์มีมาตรฐาน และคุณไม่รู้สึกอึดอัด ด้านภาษา คนมาเลเซียพูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่า ดังนั้น หากนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังมองหา มาเลเซียก็เป็นตัวเลือกที่ดีกว่า ด้านไลฟ์สไตล์ ขึ้นอยู่กับว่าคุณอาศัยอยู่ที่ไหน เนื่องจากทั้งกรุงเทพและกัวลาลัมเปอร์ คุณไม่ได้อยู่ห่างไกลจากสถานบันเทิง บาร์ ห้างสรรพสินค้า และร้านอาหาร ในขณะที่สถานที่ต่างๆ เช่น ปีนังและภูเก็ต มีความรู้สึกผ่อนคลาย สำหรับฉันแล้ว จะบอกว่ากรุงเทพโดยรวมสนุกกว่า ในด้านอาหาร ทั้งสองประเทศมีราคาถูก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีราคาแพงกว่าในมาเลเซีย เนื่องจากวัฒนธรรม ด้านที่อยู่อาศัย ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ที่ไหน เนื่องจากทั้งสองแห่งมีที่อยู่อาศัยราคาถูก เชียงใหม่และยะโฮเป็นเมืองใหญ่ เงิน 1,000 ดอลลาร์สหรัฐ สามารถทำให้คุณได้คอนโดหรู 3 ห้องนอนที่ดี ถ้าหากคุณกำลังเปรียบเทียบเมืองหลวงทั้งสองแห่ง ฉันจะบอกว่ากัวลาลัมเปอร์ถูกกว่า ในแง่ของพื้นที่ เช่นเดียวกับในย่านสีลมของกรุงเทพและอโศก คุณสามารถจ่าย 1,000 ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับ 1 ห้องนอนขนาด 33 ตารางเมตร ในขณะที่กัวลาลัมเปอร์ คุณจะได้พื้นที่ 60 ตารางเมตร ในกัวลาลัมเปอร์ซิตี้เซ็นเตอร์เป็นอย่างน้อย โปรดทราบว่าในปัจจุบันค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้น ดังนั้นจึงทำให้มีราคาแพงขึ้นจากสกุลเงินที่แลกเปลี่ยน ด้านการขนส่ง ทั้งสองประเทศมีเที่ยวบินในภูมิภาคที่ยอดเยี่ยมและราคาถูก รถไฟใต้ดิน และระบบขนส่งในเมืองหลวงทั้งสองแห่ง มีความทันสมัย สะอาด และมีประสิทธิภาพ แท็กซี่ทั้งสองแห่งมีราคาถูก ฉันจะบอกว่าระบบรถบัสกัวลาลัมเปอร์ ชนะกรุงเทพ และเมืองหลวงทั้งสองแห่งมีการจราจรที่ไม่ดี ด้านการทำธุรกิจ จะพูดว่าทั้งสองปฏิบัติตามกฎที่ไม่ตรงไปตรงมา แต่ดูเหมือนว่ามาเลเซียจะเปิดกว้าง และเป็นมิตรกับธุรกิจมากขึ้น เช่นเดียวกับที่ฉันพูดถึงมาเลเซียในช่วงต้น มีภาษาอังกฤษที่ดีกว่า ถ้าหากนี่เป็นความต้องการของคุณ ในด้านสถานที่ท่องเที่ยว ทั้งสองประเทศแตกต่างกันมาก แต่ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน และจริงๆแล้วฉันชอบทั้งคู่เท่าๆกัน ด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์นี้เป็นคนมาเลเซียค่ะ ดีกว่าในแง่ไหน คุณควรเจาะจงมากขึ้น ในแง่ของเทคโนโลยีมาเลเซียดีกว่า คุณสามารถพบกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย แม้ในพื้นที่ชนบท เมื่อเทียบกับ 30 ปีที่แล้ว มาเลเซียตะวันออกบนเกาะบอร์เนียว ยังไม่ได้รับการพัฒนา และฉันสามารถพูดได้ว่าคล้ายกับชนบทของประเทศไทย แต่นี่มาจากประสบการณ์ของฉันที่ไปทางใต้ของประเทศไทยในปี 2541 ในแง่ของกฎหมาย ระเบียบและความปลอดภัย ฉันสามารถพูดได้ว่ามาเลเซียดีกว่า เราไม่มีกลุ่มโจรในมาเลเซียที่ต่อสู้เพื่อแยกประเทศ และกลุ่มคอมมิวนิสต์กลุ่มสุดท้ายได้ยอมจำนนในปลายปี 1980 ลัทธิคอมมิวนิสต์เป็นสิ่งผิดกฎหมายในมาเลเซีย เพื่อป้องกันการฟื้นตัวของพวกเขา ประเทศไทยยังคงมีกลุ่มโจรต่อสู้ในภาคใต้ และก่อนหน้านี้ประเทศไทยเคยมีการก่อจลาจลและความโกลาหลเนื่องจากความไม่สงบทางการเมือง มาเลเซียมีสิ่งที่จะนำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวมากขึ้น เนื่องจากมีชุมชนหลายเชื้อชาติ และประเทศไทยไม่มีกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มเล็กๆอาศัยอยู่ที่นั่น ในแง่ของนิเวศวิทยาทั้งสองประเทศนี้ มีพื้นที่สีเขียวสำรองจำนวนมาก แต่มาเลเซียมีคุณสมบัติติดทะเลมากกว่าเมื่อเทียบกับประเทศไทย ยกเว้นภาคใต้ของไทย คาบสมุทรมาเลเซียเราสามารถพูดได้ว่า มาเลเซียเป็นเกาะ เงินริงกิตของเรามีค่าสูงกว่าบาทไทย คอมเมนต์ต่อมา ตอบกลับคอมเมนต์ก่อนหน้านี้นะคะ บางประเด็นของคุณถูกต้อง แต่ฉันขอแตกต่างในบางประเด็น 1. สิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยในพื้นที่ชนบทคืออะไร คุณเห็นร้าน 7-Eleven หรือ Tesco Express มากมายในชนบทของมาเลเซียไหม ในประเทศไทยมีการกระจายอยู่ทั่วประเทศในพื้นที่ชนบท เขาคงหมายถึงตัวอำเภอค่ะ 2. มีกลุ่มก่อความไม่สงบที่นับถือศาสนาอิสลามกระจุกตัวอยู่ในจังหวัดทางภาคใต้ ได้แก่ นราธิวาส ยะลาและปัตตานี พวกเขาไม่ได้เป็นตัวแทนของคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ต่อสู้เพื่อแยกประเทศ ฉันรู้สึกปลอดภัยในการเดินทางในเมืองทางตอนใต้ของประเทศไทย 3. มาเลเซียมีข้อเสนอที่ดีกว่าไทยในแง่ใดบ้าง ไทยมีไทยเชื้อสายจีน ไทยเชื้อสายอินเดีย และมีหลายกลุ่มชาติพันธุ์ด้วย คุณไม่เห็นคนงานเนปาล บังกลาเทศ เวียดนาม ชาวอินโดนีเซียในเยาวราช อาจจะมีคนงานเมียนมาบ้าง แต่ในเยาวราชคุณจะเห็นคนจีนมากกว่าที่ถนนเปตาลิง คุณสามารถไปที่พาหุรัฐเพื่อเปรียบเทียบชุมชนอินเดียและซิกกับมาเลเซียได้เช่นกัน 4. มาเลเซียมีที่พักริมทะเลมากกว่า ถ้าคุณหมายถึงปอเนาะหรือรูมะ อาจจะถูก แต่ถ้าคุณหมายถึงอสังหาริมทรัพย์ โรงแรม รีสอร์ท และการพัฒนา ประเทศไทยชนะ ประเทศไทยไม่เพียงมีมากกว่า แต่ยังดีกว่า และมีการจัดการที่ดีเมื่อเปรียบเทียบกับมาเลเซีย นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวที่รู้จักกันดีทั้งภูเก็ต กระบี่ เกาะสมุย พังงา หัวหิน พัทยาแล้ว ยังมีสถานที่อีกมากมายที่ได้รับการพัฒนาอย่างดี และติดทะเลมากกว่ามาเลเซีย 5. เงินบาทเมื่อเทียบกับริงกิต เคยอยู่ที่ประมาณ 10 บาทต่อ 1 ริงกิต ตั้งแต่ปี 1990 แต่โชคร้ายตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ 7.5 บาทต่อ 1 ริงกิต คอมเมนต์ต่อมา ถ้าหากคุณกำลังมองหาสถานที่สำหรับเกษียณอายุ ประเทศไทยนั้นดีกว่ามาก แม้ว่ามาเลเซียอาจจะเป็นหนึ่งในประเทศที่เสรีที่สุดในโลกมุสลิม แต่ก็ยังคงเป็นมุสลิม ดังนั้นจึงมีข้อจำกัดมากมาย ซึ่งรวมถึงข้อจำกัดในการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ราคาแอลกอฮอล์ที่แพงกว่า ขาดโอกาสในการออกเดทกับผู้หญิงในท้องถิ่น โดยส่วนใหญ่แล้วในแง่ของการเข้าสังคม ฉันพบว่าการอยู่ท่ามกลางคนไทยง่ายกว่าชาวมาเลเซีย ชาวมาเลเซียมีความกระตือรือร้นและมุ่งเน้นเรื่องเงินมากเกินไป คนไทยติดดินมากขึ้น และมีแนวโน้มที่จะชื่นชมกับความสุขในชีวิตและการพักผ่อน การทำเงินเป็นจำนวนมากไม่ใช่สิ่งสำคัญอันดับหนึ่งของพวกเขา ในทางกลับกัน หากคุณกำลังมองหาสถานที่เพื่อพัฒนาธุรกิจหรือสร้างอาชีพ มาเลเซียคือสถานที่ที่เหมาะสม ภาษาอังกฤษแพร่หลายในหมู่ชาวมาเลเซียมากกว่าคนไทย ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองในกัวลาลัมเปอร์อย่างแท้จริง ดูเหมือนว่ามาเลเซียจะได้รับการพัฒนาทางเทคโนโลยีให้ดีขึ้น และระบบการศึกษาก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมา ขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ของคุณคืออะไร สำหรับวันหยุดพักผ่อนหรือว่าทำงาน ตอบข้อแรกวันหยุดพักผ่อนในประเทศไทยน่าจะเป็นที่นิยมมากกว่ามาเลเซีย แม้ว่าทั้งสองประเทศจะมีความงามตามธรรมชาติของพวกเขา อาหารไทยอร่อยที่สุดในโลกและผู้คนก็น่ารัก สำหรับการทำงานในปัจจุบัน ประเทศไทยเติบโตอย่างรวดเร็วในภูมิภาค และเป็นศูนย์กลางของเอเชียสำหรับธุรกิจระหว่างประเทศจำนวนมาก ปัญหาสำหรับชาวต่างชาติก็คือ คุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้เพียง 49% เท่านั้น การคมนาคมในประเทศไทยเชื่อมต่อกับรถประจำทาง รถไฟและเที่ยวบินระหว่างเมืองได้เป็นอย่างดี ศาสนาประจำชาติของประเทศไทยคือศาสนาพุทธ ในความคิดของฉันคนไทยอบอุ่นกว่า อย่างไรก็ตามการสนทนาภาษาอังกฤษอาจเป็นเรื่องที่ท้าทาย หวังว่านี่จะตอบคำถามของคุณได้ คอมเมนต์ต่อมา ขึ้นอยู่กับลำดับความสำคัญของคุณ เสรีภาพในการพูด คนไทยมีความอดกลั้นมากกว่ามาเลเซีย ในประเทศไทยความคิดเห็นของคุณบางอย่างบน Facebook อาจทำให้คุณติดคุกได้ คุณชอบการปกครองแบบเผด็จการรสชาติแบบไหน ประเทศไทยเป็นเผด็จการทหาร ในขณะที่มาเลเซียเผด็จการซ่อนตัวอยู่เบื้องหลัง แต่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตย อิสลามหรือพุทธ ภาษาอังกฤษพูดในมาเลเซียได้กว้างขวางและดีกว่าไทยมาก อาหารล่ะ อาหารไทยรสชาติดี มันดีกว่า มันเยี่ยม แต่มาเลเซียล่ะ อาหารมาเลเซียมีความแตกต่างกัน มีอิทธิพลจากชาติพันธุ์ที่แตกต่างกัน ทั้งหมดขึ้นอยู่กับลำดับความสำคัญของคุณ คอมเมนต์ต่อมา บางครั้งฉันไม่เข้าใจคำถามนี้ มนุษย์เราทุกคนเกิดมา พร้อมกับความคิดเห็น มุมมอง และความชอบที่แตกต่างกัน อะไรคือสิ่งที่ฉันชอบ อาจไม่ใช่สิ่งที่คุณชอบ ฉันชอบวัฒนธรรมไทยและพูดภาษาไทยได้บ้าง เห็นได้ชัดว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับฉัน เพราะมันเหมาะกับความสนใจของฉัน คุณควรเจาะจงคำถามของคุณให้มากขึ้น คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์นี้เป็นคนไทยค่ะ ฉันไม่ได้มีอคติต่อมาเลเซีย ฉันคิดว่ามาเลเซียเป็นหนึ่งในประเทศที่สวยงามในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉันไม่เคยไปมาเลเซียมาก่อน และฉันรู้สึกว่ามาเลเซียเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของไทย ฉันไม่รู้ว่าประเทศไหนดีกว่ากัน มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณอยากจะเห็นอะไรในประเทศนั้น และวัตถุประสงค์ของคุณคืออะไร โดยทั่วไปแล้วฉันชอบทั้งสองประเทศนี้ โดยเหตุผลที่แตกต่างกัน เช่นเดียวกับแอปเปิลและส้ม เป็นผลไม้สองชนิดที่แตกต่างกัน เหมือนมาเลเซียและไทยเป็นสองประเทศที่เปรียบกันไม่ได้ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของคนต่างชาติ กับประเด็นที่ว่าเมื่อเปรียบเทียบระหว่างไทยกับมาเลเซีย ประเทศไหนดีกว่ากัน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ